สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาแนะนำเส้นทาง ทางเลือกของพี่น้องที่อยู่ จังหวัดขอนแก่นหรือพี่น้องที่มาทำธุระจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอ่อ ว่าจะมีทางเลือกที่เราจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ ว่าเราจะเลือกใช้เส้นทางเส้นใดบ้างนะครับ ในกรณีที่ ที่เป็นช่วงเทศกาลนะครับ ปกติ พี่น้องที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะเดินทางปกติก็คือ โดยเครื่อง นะครับ รถไฟแล้วก็รถยนต์นะครับ ที่เราแนะนำในขณะนี้ก็คือ พี่น้องที่ใช้รถยนต์หรือว่ารถประจำตัว สมมุติว่าเป็นช่วงที่เป็นเทศกาล ที่ถนนหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราก็จะแนะนำเส้นทาง เลือก ที่จะต้องเดินทางไปกรุงเทพนะครับก็ ใช้เส้นทาง จังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็ไปที่ อำเภอชัยบาดาลจังแล้วก็เลยไปที่จังหวัดลพบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่ง หรือเส้นทางหนึ่งก็ ทางที่จากจังหวัดชัยภูมิไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ไปบรรจบเส้นทางหมายเลขสอง ที่อำเภอสีคิ้ว คือติดกับเขื่อนลำตะคองพอดีนะครับ อันนี้กรณีมีความจำเป็นว่า ถนนหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพนี่ไม่สามารถใช้งานได้เป็นเทศกาล หรือมีการก่อสร้าง ที่แนะนำก็หมายถึงว่าท่านที่ ไม่ใช่คนพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ อาจจะไม่ ชำนาญทางนะครับ เราก็ใช้เส้นทางเส้นนี้ได้ ซึ่งขณะนี้เราก็จะผ่านตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นไปที่อำเภอมัญจาคีรี นะครับ จาก ทางหลวงหมายเลขสอง หนึ่งสามหนึ่งแล้วก็เรามาต่อ ที่แยกตรงนี้ครับจะเป็นสามแยก เลี้ยวซ้าย ก็ไปตามเส้นทางหมายเลขสองศูนย์หกสองนะครับ ไปถึงจังหวัดชัยภูมิก็ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรนะครับ เราติดตามชมนะครับ เราจะแนะนำ ให้แฟนคลับหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาชมทางเลี่ยงเมือง หรือ ไม่ต้องไปเข้าถนนหมายเลขสองนะครับ ถ้าเป็นคน หรือว่าพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือว่าคนที่มีประสบการณ์ในการใช้เส้นทางเส้นนี้ เราก็ไม่ต้องไปแนะนำนะครับ เพราะว่าเราอาจจะ เขาเก่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนพื้นที่หรือคนชินทางเขาเรียก นะครับ อันนี้เราแนะนำเฉพาะ แฟนคลับหรือพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่น ที่มาทำธุระจังหวัดขอนแก่นนะครับ คือไม่ต้องการที่จะเดินทางไปตามหมายเลข ถนนหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพนะครับ ขณะนี้เรามาถึงตัวอำเภอพระยืนนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอที่เส้นทางนี้ผ่านไปยังจังหวัดชัยภูมิ เขาเรียกว่าเป็นทางเลือกช่วงเทศกาลนะครับ ซึ่งป้ายสีเขียวตามเส้นทางเขาก็แนะนำอยู่แล้วนะครับ บอกว่าทางเลือกช่วงเทศกาล ที่จะต้องเดินทางไปชัยภูมิ นครราชสีมา ส่วนใหญ่แล้วจุดหมายปลายทางของเราก็คือ เราเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ ก็ใช้เส้นทางเส้นนี้ได้นะครับต่อไปก็จะไปที่ ถ้าเราไปถึงชัยภูมิ แล้วก็ไปที่อำเภอชัยบาดาล ต่อไปที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพได้อย่างสะดวกสบายนะครับ เราก็ไปตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หกสองนะครับ ตามที่เราวิ่งอยู่ขณะนี้ ขณะนี้เราออกจากตัวอำเภอพระยืนแล้วนะครับ อำเภอต่อไปก็คืออำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ขณะนี้เราเข้าเขตพื้นที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นแล้วครับ ขณะนี้เราก็ยังอยู่บนเส้นทางหมายเลข สองศูนย์หกสอง อยู่นะครับ กำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดชัยภูมิ ขณะนี้กำลังเข้า ตัวอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาถึงแยกมัญจาคีรี ก็เลี้ยวขวานะครับตามทางหลวงหมายเลขสองสองเก้า ขณะนี้เราอยู่ในตัวอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ขณะนี้เราออกจากตัวอำเภอมัญจาคีรีแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอแก่งค้อ จังหวัดชัยภูมิและก็ไป ต่อไปที่จังหวัดชัยภูมิครับ ก่อนที่จะถึงเขตอำเภอแก่งค้อนะครับ ก็จะถึง อำเภอโคก โพไซก่อนนะครับ ตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หกสองนะครับขณะนี้ ขณะนี้เรามาถึงแยก อำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางเลือก ที่เราจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ แล้วก็มาสิ้นสุดเส้นทางสองศูนย์หกสองตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับ มุ่งหน้าตรงไปที่จังหวัดชัยภูมิและต่อไปทาง จังหวัดนครราชสีมานะครับสิ้นสุดที่อำเภอสีคิ้ว บรรจบกับทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพที่อำเภอสีคิ้วนะครับ แต่ทางหลวงสอง ศูนย์หนึ่งนี้ที่เราเห็นสภาพก็เป็นทางสี่เลนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือสภาพเส้นทางหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่เริ่มต้นจาก อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ผ่านจังหวัดเลย สภาพเส้นทางช่วงนี้ถือว่าสวยงามนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับ ขณะนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดชัยภูมิเหลือระยะทางอยู่ ประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับ เส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางเลือกที่เราจะต้องเดินทางจาก จังหวัดขอนแก่นมาที่ชัยภูมิแล้วก็ ไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่เราเกริ่นมาตั้งแต่ต้นว่าเส้นทางเส้นนี้เป็นทางเลือก กรณีที่เราไม่ต้องการใช้เส้นทางหมายเลขสองคือถนนมิตรภาพ ที่ต้องขับรถเข้า ในตัวจังหวัดนครราชสีมา แล้วเข้ากรุงเทพนะครับเพราะว่า เราเคยได้ยินข่าวประจำนะครับช่วงนี้ว่า เออมีงานมีการ น้ำป่าหรือน้ำท่วมที่จังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมครับ เส้นทางเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกได้ คือถ้าเป็นเทศกาลสำคัญ รถติดนะครับ ปีใหม่สงกรานต์ตรุษจีน นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้เส้นทางสายเมน ถนนมิตรภาพแล้วก็มาใช้เส้นทางเส้นนี้ได้เลยนะครับ ที่แอดมินแนะนำก็เฉพาะ แฟนคลับที่ไม่เคยใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับ ขณะนี้เราเหลือระยะทางที่จะเข้าในตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับอยู่ประมาณสี่กิโลเมตร สำหรับคลิปนี้ แอดมินแนะนำ ทางเลือก ที่เราจะเข้ากรุงเทพนะครับ ที่ซึ่งเราเริ่มต้นจากจังหวัดขอนแก่น มาที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ไปที่จังหวัดนครราชสีมา ตามทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง นะครับไปบรรจบที่ ถนนมิตรภาพหมายเลขสองที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็อีกเส้นทาง ที่สองนะครับที่เราจะเข้ากรุงเทพก็คือ จากตัวเมืองชัยภูมิ ไปที่อำเภอชัยบาดาลตามทางหลวงหมายเลขสอง ศูนย์ห้านะครับแล้วก็ไปถึงจังหวัดลพบุรีก็ไปตามทางหมายเลขสองหนึ่งครับ อันนี้แนะนำเส้นทางเลือก จากจังหวัด ขอนแก่นนะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่แนะนำให้ท่านผู้ชมแฟนคลับ ที่ ต้องการเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นตามที่ได้เกริ่นมาตั้งแต่ข้างต้นนะครับ สำหรับคนที่เคย ใช้เส้นทางหรือว่าคนพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเขาไม่ต้องแนะนำนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าระดับเซียนระดับเจ้าของพื้นที่อยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ ก็ถือว่า มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับแฟนคลับ เป็นการแนะนำทางเลือก โดยกรมทางหรือแขวงการทางเขาแนะนำมาก็ ถือว่า โอเคอยู่นะครับ แต่ ที่แอดมินถ่ายวันนี้ก็ให้เราเห็นสภาพเส้นทาง ที่เราจะต้องเดินทางตามเส้นทางที่เราแนะนำนะครับแต่อาจจะไม่ ตลอดเส้นทางนะครับ คือแค่ขอนแก่นมาที่จังหวัดชัยภูมิ ก็ เราก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ